สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Samurai Way 69 ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกของซามูไรและนินจาในอดีต ที่เต็มไปด้วยเกียรติยศ การต่อสู้ และชะตากรรมที่พลิกผัน วันนี้เราไม่ได้มาแค่เล่าเรื่อง แต่เราจะพาคุณไปสัมผัสกับตำนานที่จะทำให้คุณต้องตัดสินใจ คุณคือผู้เลือกชะตากรรมของเรื่องราวนี้เอง และเรื่องราวของเราเริ่มต้นที่นี่ กับตำนานของนักดาบผู้พลิกฟ้าคว่ำแผ่นดิน คุโรคาวะเท็นเซ็น ซามูไรผู้มีฉายาว่าเงาแห่งคาตานะ ที่ครั้งหนึ่งชื่อของเขาเคยเป็นที่หวาดหวั่นของเหล่านินจาทั่วแผ่นดิน แต่ทำไมเขาทำอะไร และสุดท้ายชะตากรรมของเขาจะเป็นอย่างไร ทุกอย่างอยู่ในมือคุณ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย เรื่องราวของคุโรคาวะเริ่มต้นที่แคว้นชิมะโนะในยุคเซ็นโกกุ ยุคที่สงครามปะทุขึ้นทุกหย่อมยา เขาเกิดในตระกูลซามูไรชั้นสูง แต่ไม่เคยได้รับสิทธิพิเศษใด ๆ พ่อของเขาขุนนางศักดินาผู้เคร่งครัด ได้ส่งเขาไปฝึกฝน วิชาดาบตั้งแต่ยังเด็กที่สำนักฝึกดาบเฮเกนริว การฝึกนั้นโหดเหี้ยมและไร้ความปราณี ทุกวันของเทนเซนคือการตื่นแต่เช้ามืด วิ่งข้ามภูเขา ฝึกวาดดาบเป็นพันครั้ง และฝึกความแข็งแกร่งของร่างกายจนกว่าจะล้มลงไป เขาถูกสอนว่า ดาบคือจิตวิญญาณ จิตวิญญาณที่ไม่มีวันยอมแพ้ และถูกปลูกฝังให้เกลียดชังนินจานักฆ่าไร้เงา ที่มักจะลอบสังหารเจ้านาย อย่างขุนนางศักดินาอย่างไร้เกียรติ แต่แม้จะฝึกหนักแค่ไหน ก็ยังมีบางอย่างในตัวเทนเซนที่ทำให้เขาแตกต่าง นั่นคือความเมตตาที่ซ่อนอยู่ใต้ความแข็งแกร่ง และณจุดนี้ชะตากรรมของเขาก็เริ่มผันแปร คุณอยากให้เขาฝึกฝนต่อไปจนแข็งแกร่งขึ้น หรือขาตัดสินใจสำรวจความจริงเบื้องหลัง ความเกลียดชังนินจาที่ถูกปลูกฝังมาตลอด คุณได้เลือกให้เขาสำรวจความจริง เทนเซนที่เติบโตเป็นชายหนุ่มเต็มตัว ได้ออกเดินทางจากบ้านเกิด